เอาละครับรีวิวงานสวยๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันอีกนะครับ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยนะครับผม คันนี้ทำความสูงที่ 2 นิ้วครึ่งได้นะครับผม ยางที่ใส่ได้ ก็จะเป็น 265/70 R16 นะครับผมนี่เท่ากับเบอร์ 31 นะครับหรือ 265/75 R16 ก็ลงได้นะครับผม เต็มซุ้มเลยนะ ดูเนื้องานกันเลยครับ นะฮะเป็นชุดคิดดีๆอีกหนึ่งชุดนะครับปีกนกปรับองศาสำหรับ Mitsubishi Triton ให้ความสูงที่ 2 นิ้วครึ่ง และมีช่วงยืดที่ ชัดเจนเลยนะครับผมนี่ นะครับเพื่อนๆดูระดับความชันปีกนกมานะครับผม งานสวยๆเนียบๆเลยครับ นะแล้วก็มาดูอีกทีจุดเด่นๆของเขาเวลา ลดลงพื้นแล้วก็ตั้งศูนย์นี้มุม camber ดีเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ เป็นผลงานที่ขายดีอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ย นะ โอเคนายแบบผมตื่นสายครับ ต้องรีวิว แบบนี้เลยขอบคุณครับ